สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพูดถึงการเลือกยาง Vespa ที่กำลังจะเปลี่ยนยางห้ามพลาดเลย และต้องบอกเลยว่า Pirelli เท่านั้นนะครับ
ไอตัวยาง Pirelli ที่ทำมาสำหรับ Vespa เนี่ยจะมีด้วยกัน 4 รุ่น จะมีด้วยกัน 4 รุ่นหลักๆนะแต่ละรุ่นนี่ก็ทำมาสำหรับ Vespa แต่ละรุ่นไม่เหมือนกัน นะเพราะว่ามันจะมีเอกลักษณ์ของตัวเองอย่างผมจะแนะนำก่อนเลยอย่างถ้าสมมุติ Sprint นี่คนใช้เยอะ Sprint จะมีอยู่สองรุ่น Sprint จะมีอยู่ 2 รุ่นนะฮะก็คือตัว Angel กับตัว Rosso
ครับ
อันนี้ผมให้ดูลาย
ครับมัน
ตัวนี้ Angel ส่วนตัวนี้ลายสายฟ้า Rosso
สายฟ้า และ Angel มีลายชื่อลายภาษาไทยไหมไม่มี
นางฟ้า
ทุย
ตัว Angel เนี่ยผมจะแนะนำให้สำหรับคนที่ใช้รถเยอะ ใช้รถ มาก กิโลเมตรที่มากผมจะให้เพราะว่าแล้วก็ใช้รถทุกวันประจำอย่าง Angel เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าการรีดน้ำอะไรเงี้ยมันจะดีกว่าส่วน Rosso นี่จะเหมือนเดิมเน้น grip แต่ตัวเนื้อยางของตัวนี้ไม่ต่างกันมากนะต่างกันส่วนมากก็น่าจะเป็นที่ลายมากกว่าอะไรเงี้ยครับ
อืม
ทีนี้เนี่ย Sprint น่ะหลักๆเลย2รุ่นคือ Rosso Scooter กับ Angel Scooter คราวนี้มันจะมีตัวหนึ่งที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาก็คือตัว S
อืม
หรือ LX
อืม
S กับ LX เดี๋ยวผมบอกก่อน Sprint นี่เป็นขอบ 12 เนาะอันเดิมอาจจะเป็นล้อขอบ
ครับ
12 อย่าง X I LX กับ S LX กับ S เนี่ยจะมีรุ่นเดียวเลยของ Pirelli ที่ทำมาก็คือเป็นรุ่น Unico หรือเขาเรียกกันว่าหลังเต่า
เห็น
นี่
ครับผม
คือ Unico ครับเป็น SL 38
แล้วหลังเต่ากับสปินมีไหม
ไม่มีทำมาเฉพาะ
ไม่มี
LX กับ S รุ่นนี้ก็คือลูกค้าหลายคนเขาก็บอกว่าเอ๊ะอยากได้ยางลายซิ่งๆอะไรเงี้ย X กับ L
แต่บางคนก็อยากได้สายฟ้าแหละ
ใช่แต่มันไม่มีแต่ว่าที่พิเศษกว่านั้นก็คือตัว
ไม่มี
Unico เนี่ยเนื้อยางเนี่ยค่อนเป็น medium ค่อนข้างที่จะออกแบบกึ่ง soft เลยนะประสิทธิภาพค่อนข้างที่จะดีมากแต่ว่าอาจจะหมดเร็วนิดนึงแล้วก็บอกมันก็มีจุดสังเกตของมันอาจจะหมดเร็วนิดคนอ่ะชอบเข้าใจว่าไอ้ตัวยางไอ้
อืม อืม ครับ
Vespa นี่หมดไว
อืม
สังเกตนะล้อหน้าไม่หมดแต่ล้อหลังนี่หมดก่อนเพื่อนเลยเป็นเพราะลมยางนะครับหลายคนอ่ะละเลยเพราะว่า Vespa เติมลมล้อหลังยางเอาจริงไหมพี่โก
อืม อ๋อ อืมถูกต้อง
เติมยากมากคนเลยไม่ค่อยดูแลคราวนี้ไอการที่ลมยางอ่อนเนี่ยมันทำให้ยางอ่ะหมดเร็ว
อ๋อแล้วมันรับน้ำหนักหลังมากกว่าหน้า
2-3 เท่า ถูกต้องเพราะฉะนั้นคนอาจจะงงใช่คนอาจจะงงทำไมหมดเร็วลมยางสำคัญเลยถ้าเป็นคนขี้เกียจก็เติมให้มันแข็งๆเข้าไว้เลยก็ได้จริงๆมันไม่ได้เป็นอะไรหรอกแต่ว่าเมื่อไหร่ที่มันอ่อนแล้วหน้าสัมผัสมันเริ่มสัมผัสเยอะ
แฮนด์ก็อยู่ข้างหลัง เออ อืมอืมอืม อืม
แล้วน้ำหนักของเครื่องทั้งกับ body เหล็กกดมาลงมาเมื่อไหร่ก็ไปไว GTS 150 GTS 300 ใช่
300
คราวนี้ GTS 150 กับ GTS 300 มีทั้ง Angel Scooter กับ Rosso ให้ Scooter ให้เลือกแต่ว่ามีตัวนี้พิเศษขึ้นมาเขาเรียกว่า Rosso Scooter SC
เดี๋ยวผมจะไปขึ้นกราฟิกให้ดูนะครับว่าสรุปว่า GDS คือถือว่าเป็นเมียหลวงนะครับได้ไป3ลายเลย
ใช่ถูกต้องถูกต้องได้ไป 3 ลายแล้ว
<laughs> ผมจะไล่ใหม่ครับ S แล้วก็ Lx ได้ลายเดียว
ถูก
<laughs> Sprint
ได้2ลาย
ได้2ลาย
ส่วน GTS
GTS ได้3 ลาย
ได้ 3ลายคราวนี้ไอ้ตัวเนี้ยเป็นยางที่ผมก็ใช้เองเหมือนกัน
อืม
พิเศษมากเขาเรียกชื่อของเขาคือ Rosso Scooter SC SC รหัส SC ของยาง Pirelli นี่ก็คือรหัสของพวกยางประเภทเกรดยางแข่งยาง slick
อืม
ทีนี้ตัว SC เนี่ยมีเนื้อยางที่เป็นยาง slick ของรถบิ๊กไบค์นั่นแหละ
อืม
นี่
ถั่วต้วม
มันคือเนื้อยาง slick ของรถบิ๊กไบค์ที่เขาใช้แข่งกันในสนามเลยแต่ เขา
คุณสมบัติคือรีดน้ำเร็ว
คุณสมบัติคือรีดน้ำแทบไม่ได้เลย
<laughs>
ไซส์มันเขียนว่าหน้ามันจะเป็น100หลังจะเป็น120แต่ไซส์เดิมของ GTS จะเป็นหน้า120หลัง130แต่เมื่อใส่เข้าไปแล้วอ่ะแก้มที่สูงแก้มที่เขาจะเป็นบวกแก้มสูงขึ้นมาทำให้มันเต็มเหมือนเดิมทุกคนไม่ต้องไป worry นะอันนี้ไม่ต้องไป worry เลยเพราะว่าใส่ไปแล้วยังไงรถก็ดูเต็มเหมือนเดิมแน่นอน
อืม
มาตรฐานก็ผมก็เติมกันเหนียวไปก็สัก3 2 3 4 3 4 3 8ก็ได้ประมาณนี้แล้วที่เหลือมากน้อยก็อยู่ที่คนใช้บางคนเขาอาจจะอยากจะออกทริปวันนี้จะไปเทโค้งนะก็อาจลดลมยางลงมาหน่อยสัก30 28 30อะไรอย่างงี้ก็ได้ใช้ประจำวันก็เติมเยอะๆเลยก็ได้เพราะว่าถ้าขี้เกียจเติมนะพูดถึง การถ่วงล้อจริงๆผมถ่วงส่วนมากจะถ่วงให้กับพวกรถบิ๊กไบค์ถ้ารถเล็กถามว่าถ่วงได้ไหมถ่วงได้แต่ว่าผลก็
อืม
ถ่วงล้อก็จำเป็นแต่ถ้าไม่ถ่วงก็ไม่เป็นไร
อืม
แต่ส่วนมากจะไม่ถ่วงกันมากกว่า
อืมใส่เลย
มัน จริง
จริงเฮ้ยอันเนี้ยไคลแม็ก
มันเป็น ใช่อันนี้คือหลายคนคือผมก็โดนลูกค้ากลับมาแล้วพี่ใส่ยางผิดลายบ่อยค่อนข้างที่จะบ่อยแต่จริงๆมันก็มี
เออ เออ
story ของมัน story คือสมัยก่อนเนี่ยตอนเวลาเขาแข่งรถกันเนี่ยแล้วเวลามันมีฝนเนี่ยเขาก็ต้องเปลี่ยนยางฝนที่มีลายเยอะทีนี้เขาก็แต่ว่ามันดันมีทีมหนึ่งที่ผิดพลาดนะ
อืม อืม
แล้วเขาใช้ยางฝนข้างหน้าเนี่ยใส่กับทาง
อ๋อสวนลาย
กับ ทำเวลาได้ดีกว่ายางที่ไปทางเดียวกันเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอาน่าจะเอาตรรกะตรงนี้ มาใช้ก็คือการใส่ยางกับลายเพื่อรีดน้ำออกจริงๆก็ถูกต้อง
เขาบอกว่าหน้ารีดออกหลังไม่ปีนน้ำมันเลยเร็วขึ้น อันนี้
สาระเยอะนะคลิปนี้
ถ้ารู้ก็มาบอกผมด้วยนะครับ <laughs> ว่ามันจริงไหม แต่มันก็น่าจะอย่างนั้น
แต่ว่าถูกต้องผมว่าถูกต้องเพราะว่า
แต่ก็ต้องใส่สลับนั่นแหละดี
ก็หลายๆยี่ห้อที่ผมเห็นแต่ก่อนก็ลายอาจจะไปทางเดียวกันนะแต่ว่าปัจจุบันนี้คือทุกยี่ห้อคือลายหน้าสวนกลับหมดเลยทุกยี่ห้อแล้วก็ทุกประเภทด้วยอะไร
อืม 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 ใครที่ดูเราได้คำตอบของการเลือกยางทั้งหมดแล้วขอคอมเมนต์จากคนใช้ Lx แล้วก็ S หน่อยที่มีลายน้อยเหลือเกิน
น่าสงสารนะ น่าสงสาร
ก็ใครที่ใช้ Pirelli อยู่แล้วเป็นรุ่นที่ผมบอกก็คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะครับอ่ะคลิปนี้ทิ้งไว้เท่านี้นะครับก็ขอบคุณ Pirelli นะครับที่ผลิตยางดีๆให้เราได้ใช้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ